สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาชิณี สารา ได้ทำการศึกษาค้นคว้าอิสระเรื่อง ปัจจัยที่มีผลต่อปริมาณการให้สินเชื่อธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมของธนาคารพาณิชย์ที่จดทะเบียนในประเทศไทยค่ะ โดยที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ ธุรกิจ SME เป็นธุรกิจที่ใช้เงินทุนในปริมาณที่ต่ำ และมีความคล่องตัวในการปรับสภาพให้เข้ากับสถานการณ์ทั่วไปของประเทศ รองรับแรงงานจากภาคเกษตรกรรมเมื่อหมดฤดูกาลเพาะปลูก และยังช่วยรองรับแรงงานใหม่ที่เข้ามา และเป็นการป้องกันการอพยพของแรงงานเข้ามาในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ นอกจากนี้ธุรกิจ SME ยังช่วยกระจายการกระจุกตัวของโรงงานกิจการวิสาหกิจในเขตกรุงเทพและปริมณฑลไปสู่ภูมิภาคอีกด้วยค่ะ และเนื่องจากธุรกิจ SME เป็นธุรกิจขนาดเล็ก ซึ่งมีข้อจำกัดในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะ ดังนั้นแหล่งเงินทุนที่สำคัญของธุรกิจ SME ได้แก่ธนาคารพาณิชย์ และเมื่อพิจารณาไปถึงพฤติกรรมการให้สินเชื่อธุรกิจ SME ของธนาคารพาณิชย์แล้วนั้น พบว่ามีการให้สินเชื่อในแต่ละธุรกิจที่แตกต่างกันค่ะ จึงเป็นที่มาของการศึกษาครั้งนี้ค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการศึกษาครั้งนี้ 1. เพื่อศึกษาปัจจัยระดับมหภาคที่ส่งผลต่อปริมาณการให้สินเชื่อ SME โดยรวมของธนาคารพาณิชย์ที่จดทะเบียนในประเทศไทย และ 2. เพื่อศึกษาปัจจัยระดับมหภาคที่ส่งผลต่อปริมาณการให้สินเชื่อ SME ของธนาคารพาณิชย์ที่จดทะเบียนในประเทศไทยโดยพิจารณารายธุรกิจค่ะ โดยประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับพบว่าหน่วยงานภาครัฐหรือผู้ดำเนินนโยบายค่ะ สามารถนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาครั้งนี้ไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการวางแผนดำเนินนโยบาย ให้สามารถดำเนินนโยบายได้อย่างมีประสิทธิภาพและตรงจุดค่ะ 2. ธนาคารพาณิชย์ สามารถนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาครั้งนี้ไปใช้ในการดำเนินนโยบายให้สินเชื่อธุรกิจ SME ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และ 3. ภาคธุรกิจเอกชน สามารถนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาครั้งนี้ ไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจวางแผนการขอสินเชื่อในแต่ละธุรกิจได้ค่ะ ขอบเขตของการศึกษานะคะ เป็นการศึกษาสินเชื่อ SME ของธนาคารพาณิชย์ที่จดทะเบียนในประเทศไทยทั้งหมด 14 ธนาคารค่ะ โดยใช้ข้อมูลทุติยภูมิจากธนาคารแห่งประเทศไทย รายไตรมาสในระหว่างปี 2553 ถึง 2562 รวมทั้งหมด 40 ไตรมาสค่ะ และวิธีวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ได้ใช้การทดสอบ Unit Root โดยวิธี Augmented Dickey-Fuller และการทดสอบความสัมพันธ์ระยะยาว Co-integration Test ด้วยวิธี Engle and Granger นะคะ และทดสอบความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลด้วยวิธี Granger Causality ค่ะ สำหรับการตรวจเอกสารนะคะ ได้ใช้แนวคิดและทฤษฎีดังนี้ค่ะ ทฤษฎีปริมาณเงินให้กู้ค่ะ ซึ่งกล่าวถึงอุปทานของเงินให้กู้ มีแหล่งที่มาจำนวน 2 แหล่งด้วยกันได้แก่เงินออม และการเพิ่มขึ้นของปริมาณเงินค่ะ ต่อมาเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ งานของชุลีพรไกรสมเดช ได้ทำการศึกษาเรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพล ต่อการให้สินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ ต่อวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะ ตัวแปรที่นำมาใช้ในการศึกษาได้แก่ Growth Real Rate และอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ค่ะ 2. งานของเจษฎายาเสร็จปี 2552 นะคะ ได้ทำการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการให้สินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ กับอัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะ ซึ่งข้อมูลที่ใช้ในการศึกษาได้แก่ การทดสอบ Unit Root โดยวิธี Augmented Dickey-Fuller และการทดสอบความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลด้วยวิธี Granger Causality ค่ะ ต่อมาเป็นงานของนารีรัตน์อ่วมอ่อง ได้ทำการ ศึกษาปัจจัยที่มีผลต่ออุปทานการให้สินเชื่อภาคธุรกิจของธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยนะคะ โดยตัวแปรที่ใช้ในการศึกษาได้แก่ ปริมาณเงินฝากของธนาคารพาณิชย์ และปริมาณเงินกู้ยืมของธนาคารพาณิชย์ค่ะ และงานของวิลาสินีหอมเกษตร และสมบัติธำรงสินถาวร ปี 2561 ได้ทำการศึกษาปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการปล่อยสินเชื่อธุรกิจ SME ของธนาคารพาณิชย์ที่จดทะเบียนในประเทศไทยนะคะ โดยตัวแปรที่ใช้ในการศึกษาได้แก่ปริมาณเงินฝาก ดัชนีผู้บริโภค ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ และปริมาณสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ค่ะ สำหรับกรอบแนวคิดในการศึกษาครั้งนี้นะคะ ตัวแปรอิสระที่ใช้มีทั้งหมด 6 ตัว ได้แก่ปริมาณเงินฝากในระบบ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ของธนาคารแห่งประเทศไทย อัตราการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศที่แท้จริง ปริมาณเงินกู้ยืมของธนาคารพาณิชย์ ดัชนีผู้บริโภค ปริมาณสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ค่ะ และ ตัวแปรอิสระสำหรับการศึกษา การให้สินเชื่อ SME รายธุรกิจนะคะ จะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวคืออัตราการเจริญเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมในธุรกิจนั้นๆที่แท้จริงนะคะสำหรับตัวแปรตามจะเป็นปริมาณการให้สินเชื่อรวมในระบบ และอีกตัวแปรหนึ่งจะเป็นปริมาณการให้สินเชื่อแยกรายธุรกิจค่ะ โดยทำการวิเคราะห์แยกกัน สำหรับวิธีการศึกษานะคะ อันดับแรกจะเป็นการทดสอบความนิ่งของข้อมูล เพื่อหลีกเลี่ยงข้อมูลที่มีค่าเฉลี่ยและค่าความแปรปรวนที่ไม่คงที่ค่ะ ต่อมาจะนำ ตัวแปรที่มีความนิ่งในระดับเดียวกันมาทดสอบหาความสัมพันธ์ระยะยาวค่ะ ต่อมาเมื่อตัวแปรคู่นั้นมีความสัมพันธ์ระยะยาว จะนำมาทดสอบความเป็นเหตุเป็นผลกันด้วยวิธี Granger Causality ค่ะ สำหรับผลการศึกษาครั้งนี้นะคะ พบว่าไม่มีตัวแปรระดับมหภาคใดที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสินเชื่อ SME รวมในระบบนะคะ แต่สำหรับการพิจารณารายธุรกิจนั้น พบว่าธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงตัวแปรระดับมหภาคมีดังนี้ค่ะ 1 คือธุรกิจกลุ่มเกษตรกรรม การป่าไม้และการประมงนะคะ ได้รับอิทธิพลจากการเปลี่ยนแปลงของปริมาณเงินฝาก เงินกู้ยืมของธนาคารพาณิชย์ อัตราเงินเฟ้อพื้นฐาน แล้วก็ NPL ค่ะ ต่อมาจะเป็นธุรกิจกลุ่มธุรกิจก่อสร้างนะคะ ซึ่งตัวแปรที่เป็นสาเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสินเชื่อในธุรกิจดังกล่าวนะคะ จะได้แก่ แบงก์โลนหรือเงินกู้ของธนาคารพาณิชย์ค่ะ แล้วก็อัตราเงินเฟ้อพื้นฐาน ต่อมาจะเป็นกลุ่มธุรกิจการขายส่งและการขายปลีก การซ่อมยานยนต์และจักรยานยนต์นะคะ ซึ่งตัวแปรระดับมหภาคที่ส่งผลให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงปริมาณสินเชื่อในธุรกิจกลุ่มนี้ ได้แก่ปริมาณเงินฝากเงินและเงินกู้ยืมของธนาคารพาณิชย์ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นธุรกิจการบริหารราชการ การป้องกันประเทศ และการประกันสังคมภาคบังคับค่ะ ซึ่งตัวแปรระดับมหภาคที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงการให้สินเชื่อในธุรกิจกลุ่มนี้นะคะ จะได้แก่ ปริมาณเงินกู้ยืมของธนาคารพาณิชย์ อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานและ NPL ค่ะ และธุรกิจสุดท้ายนะคะ ได้แก่ธุรกิจศิลปะ ความบันเทิง นันทนาการ และกิจกรรมบริการด้านอื่นๆค่ะ ซึ่งตัวแปรที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงปริมาณการให้สินเชื่อ SME นะคะ ได้แก่ปริมาณเงินฝากในระบบและ NPL ค่ะ สำหรับตัวแปรระดับมหภาคที่ผู้ศึกษาควรให้ความสำคัญนะคะ ได้แก่ 1. ปริมาณเงินฝากในระบบค่ะ ซึ่งแสดงถึงปริมาณเงินที่ธนาคารพาณิชย์สามารถนำไปให้สินเชื่อได้ค่ะ 2. คือปริมาณเงินกู้ยืมของธนาคารพาณิชย์ค่ะ ซึ่งแสดงถึงภาระดอกเบี้ยที่ธนาคารพาณิชย์ต้องรับผิดชอบค่ะ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงจากการผิดชำระหนี้เพิ่มขึ้น ธนาคารพาณิชย์จึงต้องพิจารณา ส่วนนี้ควบคู่ไปด้วยค่ะ 3 คือดัชนีเงินเฟ้อพื้นฐาน เนื่องจากดัชนีเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยเป็นตัวชี้วัดราคาสินค้าและบริการในประเทศที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ จึงมีความสัมพันธ์กับธุรกิจเป็นอย่างมากค่ะ เช่นหากเกิดเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นจะทำให้ราคาปัจจัยการผลิตเพิ่มสูงขึ้น และทำให้ผู้ผลิตต้องขายสินค้าในราคาที่สูงขึ้น ทำให้ยอดขายลดลง และอาจจะกระทบให้เกิดการ กระทบ รายรับของธุรกิจค่ะ และก่อให้เกิดความเสี่ยงในการผิดชำระหนี้เพิ่มขึ้นค่ะ และ 3 คือสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ซึ่งแสดงถึงปริมาณสินเชื่อด้อยคุณภาพที่ธนาคารพาณิชย์จะต้องกันเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับสินเชื่อด้อยคุณภาพส่วนนี้ค่ะ ทำให้สูญเสียโอกาสในการนำเงินส่วนนี้ไปทำกำไรนะคะ ดังนั้นธนาคารพาณิชย์จึงต้องใช้ความระมัดระวังในการให้สินเชื่อสำหรับธุรกิจที่ มีความเสี่ยง เพิ่มขึ้นค่ะ สรุปผลการศึกษาและข้อเสนอแนะนะคะสำหรับปัจจัยที่ส่งผลต่อปริมาณการให้สินเชื่อ SME โดยรวมนะคะ พบว่าไม่มีปัจจัยในระดับมหภาคใดที่ส่งผลต่อปริมาณการให้สินเชื่อ SME โดยรวมของธนาคารพาณิชย์นะคะ เนื่องจากธุรกิจ SME เนี่ยมีข้อจำกัดในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และนอกจากนี้ยังเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญของเศรษฐกิจค่ะทำให้ทางภาครัฐเนี่ยมีนโยบายต่างๆ เพื่อกระตุ้นการลงทุนในธุรกิจกลุ่มนี้ค่ะ ต่อมาปัจจัยที่ส่งผลต่อปริมาณการให้สินเชื่อ SME แยกรายธุรกิจนะคะ พบว่าปัจจัยในระดับมหภาคที่ส่งผลต่อปริมาณการให้สินเชื่อ SME ในแต่ละธุรกิจเนี่ยค่ะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับลักษณะเฉพาะของธุรกิจในแต่ละกลุ่มธุรกิจนะคะ สำหรับข้อเสนอแนะในการศึกษาครั้งนี้นะคะ 1 คือผู้ดำเนินนโยบายควรศึกษาว่าการเปลี่ยนแปลงตัวแปรในระดับมหภาคใดบ้างที่ส่งผลกระทบต่อปริมาณการให้สินเชื่อ SME ในแต่ธุรกิจค่ะ 2. ผู้ประกอบการ SME ควรนำผลการศึกษาครั้งนี้นำไปวางแผนการขอสินเชื่อจากธนาคารพาณิชย์ได้ ทั้งในแต่ละกลุ่มธุรกิจและในช่วงเวลาสถานการณ์เศรษฐกิจที่แตกต่างกันค่ะสำหรับข้อเสนอแนะในการศึกษาครั้งต่อไปนะคะ ควรศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อปริมาณการให้สินเชื่อ SME ในระดับจุลภาคเพิ่มขึ้นค่ะ เพื่อให้เข้าใจถึงพฤติกรรมการให้สินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินนโยบายให้มากยิ่งขึ้นนะคะ และ 2 คือควรเพิ่มตัวแปรที่สะท้อนถึงธุรกิจที่พิจารณาสำหรับการพิจารณาแยกรายธุรกิจนะคะ เพื่อให้สามารถเปรียบเทียบได้ว่าตัวแปรใดเป็นสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงปริมาณการให้สินเชื่อในธุรกิจกลุ่มนั้นๆค่ะ ขอบคุณค่ะ